ดวงรายวัน สาม สิงหาคมคนวันพฤหัส วันนี้คนวันพฤหัสนะครับ มีภาระความรับผิดชอบเข้ามาหลายอย่าง เป็นคนขยันกระตือรือร้น วันนี้ชีพจรลงเท้าด้วย จะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาโดยไม่คาดคิด ต้องใช้การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าชาวปัญญาไหวพริบเข้ามาแก้นะครับ การทำงานนั้นเป็นกลุ่มเป็นทีมทำกับคนรู้จักคนคุ้นเคย การงานเกี่ยวข้องธุรกิจธุรกรรมกับเพศหญิง หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิง แต่วันนี้ควรระวังเรื่องของความใจร้อนใจไหวนะครับ จะทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคเพิ่มเติมได้ ส่วนในด้านการเงินนะครับ วันนี้มีค่าใช้จ่ายเข้ามามากจะรู้สึกเครียดและกดดันพอสมควร ส่วนเรื่องของความรักนะครับ ความรักนั้นให้ระวังปัญหาปากเสียงอย่าใจร้อนใจไวนะครับ ภาพรวมคะแนนในวันนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับสีมงคลเสริมดวงประจำวันนี้นะครับ สีเด่นดีนั้นคือสีโทน แดง เขียว น้ำเงิน ทอง เทา และสีผสมนะครับ เป็นสีเสริมมงคลเสริมโชคเสริมลาภเสริมความสำเร็จในวันนี้ เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ การดูแลพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่บุพการี ความกตัญญูเป็นสัญลักษณ์ของคนดีครับ เลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือ หนึ่ง สี่ และก็ ห้า ครับ เลือกโดยหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ